โอ้โหแล้วดอกนี้ครับได้คูณมาครับ144ครับหล่นลงมานึกว่าจะได้เยอะแต่อันนี้ได้เยอะอยู่ครับ
You're listening to DJ PP.
432ครับแล้วก็เก็บวายมาดอกนี้ครับเป็นคูณ6ครับ180หล่นลงมาครับหมดแล้วนะครับดอกนี้ครับ โอเคครับเข้ารัวๆนะ ตอนนี้นี่ต้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอร์นะครับผมกลับมาแล้วนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้นี่มาแล้วนะครับมาในบทเกมที่มีชื่อว่า Lucky Neko หรือเจ้าเหมียวนำโชคของเรานะครับผมพร้อมแล้วเฮียขออนุญาตนะครับตาแรกนะหมุนมือไปเลยครับกดไปครับหมุนดอกแรกครับเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเงียบเชียบหมุนดอกที่2ฮะ ก็ยังไม่เข้าครับหมุนดอกที่3ฮะก็ยังไม่เข้าครับเอาหมุนดอกที่4นะฮะให้มันเข้าหน่อยเร็วเอ้ยไม่เข้าง่ายๆเว้ยกดซื้อไปเลยครับ
You're listening to DJ PP.
ขี้เกียจละ มาดูกันครับ อย่าลืมนะฮะคำเตือนนะฮะคลิปนี้นะครับไม่อนุญาตให้ทำตามนะจัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับผมอย่าหาว่าไม่เตือนนะเพื่อนๆครับอ้าวโอ้โหเราเก็บแมวมาอย่างเยอะเลยครับตอนนี้เป็นคูณ10ไปแล้วครับผมตัวคูณของเราแล้วเก็บมาคูณ12ครับคูณไปครับได้มา 3,400 ครับแล้วเงียบเชียบครับนึกว่าจะเข้าคอมโบแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้อยู่ที่7หมุนแต่ได้ค่าวินมา 3,400 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ตัวคูณของเราอยู่ที่คูณ12นะฮะ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า เกือบจะดีเกือบจะดีมากนะเกือบจะดีมากนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ตอนนี้ให้ มันคิดเลขไปก่อนครับผม
You're listening to DJ PP.
หมุนมาต่อเนื่องครับไม่เข้าครับ แล้วแมวมา3ตัวครับมาเป็นคูณ18ไปแล้วครับแล้วเหลืออยู่4หมุนครับเป็นคูณ20ครับเก็บมาดอกนี้ครับ720ครับผมแล้วก็ไม่เข้าต่อเนื่องไม่หล่นเลยนะครับผม แล้วก็หมุนต่อนะครับ ตอนนี้ครับแมวมาอีก2ตัวครับเป็นคูณ24ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บมาดอกนี้ครับคูณ26ครับ936ครับผม ค่าวินอยู่ในเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าคืนทุนแล้วกันนะขอเรียกว่าคืนทุนแล้วกัน นะนิดๆหน่อยๆครับผม เก็บมาอีก936ครับ แล้วก็เหลืออยู่หมุนสุดท้ายครับมา ดอกนี้ครับหมุนสุดท้ายไม่เข้าครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กับเกมเดิมกันฮะ
You're listening to DJ PP.
ไป ขอแบบจังหนับนะรอบนี้มา เงียบเชียบครับดอก2ไปหมุนครับยังไม่เข้าฮะดอก3มา ขี้ถี่ครับขี้งกแล้วครับตอนนี้ ยังไม่เข้าเลยครับผมเงียบเชียบยังกระป่าช้าครับอะไรเนี่ย เหลือ3หมุนครับโอ้โหแล้วเงียบจริงครับได้มาแค่720ครับ หล่นลงมา ตายฮะตายโหงแล้วครับ <laughs> โอ้ตายละ แห้งเหี่ยวตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยนะไม่เป็นไรครับมันต้องชีวิตคนเรานะฮะ มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรวะรุ้นนะฮะมีลุ้นมีเสี่ยงกันบ้างนะฮะ มาหมุนสุดท้ายจบไปแบบแห้งเหี่ยวครับ <laughs> 860 ตายเถอะ เดี๋ยวเรา มาค่อยๆเขาเรียกอะไร ค่อยๆหมุนออโต้เก็บคืนมาก่อนครับมา72ดอกนี้ครับโอ้แล้วหล่นโอ้โหชูชิหน้านี้เข้าครับอร่อยเชียวครับ270ครับ
You're listening to DJ PP.
หมุนครับอ่ะ มาได้อีกนิดหน่อยครับเก็บมานิดหน่อยครับแล้วก็หล่นลงมาครับอุ้ยเข้าดอกนี้ครับได้มาหน่อย นึงฮะ ยังไม่มีจังหวะตื่นเต้นนะหมุนไปครับ โอ้โหแล้วดอกนี้ครับได้คูณมาครับ144ครับหล่นลงมานึกว่าจะได้เยอะแต่อันนี้ได้เยอะอยู่ครับ432ครับแล้วก็เก็บวายมาดอกนี้ครับเป็นคูณ6ครับ180หล่นลงมาครับหมดแล้วนะครับดอกนี้ครับ โอเคครับเข้ารัวๆนะฮะ ตอนนี้นี่ต้องค่อยๆเก็บมาครับได้พอซื้อฟีเจอร์มาแล้วครับเดี๋ยวเข้าฟีเจอร์ไปเลยครับเพื่อนๆครับ กันอย่างรวดเร็วครับไปกันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เมื่อกี้นี้ปล่อยให้เงียบเชียบไปเนี่ยต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเก็บมาครับจะเงียบเชียบอีกหรือเปล่านะครับ
You're listening to DJ PP.
เก็บแมวมาอีก2ตัวนะครับเป็นคูณ8ไปแล้วครับ แล้วก็ยังไม่มีจังหวะให้แตกเลยนะฮะเหลือ5หมุนครับหน้าผมนี่ถ้าใครเห็นนี่ ก็ว่าตายฮะ <laughs> แต่ยังรอดอยู่ครับ เดี๋ยวหน้าเปลี่ยนสีตอนท้ายคลิปแน่นอนครับใจเย็นนะ แต่ตัวผมตอนนี้ไม่รู้ชะตากรรมครับ แต่ตัวเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้รู้ชะตากรรมแล้วแน่นอนฮะ <laughs> มาดอกนี้ครับ912ครับผมแล้วเก็บมาอีก 1,152 ครับแล้วชูชีเข้าดอกนี้ครับสะใจจริงๆครับ 2,880 ครับผม ค่าวินอยู่ที่ 4,900 โอเคมา แล้วเหลือหมุนเดียวครับ ยังไงหมดแล้วนะครับผม โอเคเก็บมานิดหน่อยฮะเรียกว่าเก็บมานิดหน่อยฮะเข้าฟีเจอร์เก็บมานิดเดียวจริงๆเลยครับ เพิ่มมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะโอเค เดี๋ยวเราเข้าอีกรอบไป มา รอบนี้ต้องได้คืนกลับมาสัก2เท่านะ ไม่งั้นเงียบจริงนะเว้ย พัดวีมาพัดวีมาครับ360ครับหล่นลงมา เงียบอยู่แต่เปิด ฟีเจอร์มาได้ดีครับ มาเปิดฟีเจอร์มาได้เยอะ ขอแบบนี้เถอะขอแบบนี้นะทุกๆการหมุนนะฮะ ดอกนี้ครับแมวเข้ามาครับคูณ8ไปครับ48ครับเลขดีเลขสวยที่ผมชอบครับ12มาครับ216ครับ ก็ดีกว่าเงียบครับเก็บมา264ครับ แล้วก็เก็บแมวมา1ตัวครับเป็นคูณ14ไปแล้วครับ แล้วก็เข้ามาอีก84ครับหล่นลงมาดอกนี้ครับไม่มีเข้าฮะ ซูชิกินเลนไปครับเสียดายมากแล้ว20คูณดอกนี้ครับ720แล้วก็หล่นลงมาครับเข้ามาอีก240ครับผม ค่าวินอยู่ที่ 1,600 กับหมุนสปินนะอยู่อีก4หมุนนะครับ ก็เรียกว่าน้อยอยู่นะ เก็บมาครับตัวคูณเป็นคูณ22แล้วครับอาจจะมีจังหวะคอมโบใครจะไปรู้ครับดอกนี้ครับ2,500เข้ามาแล้วครับเข้าต่อไหมไม่เข้าครับโอ้โห แต่อย่าไปดีใจครับเรียกว่าคืนทุนอยู่ดีครับดอกเมื่อกี้ครับ ที่กลับมาค่าวินอยู่ที่ 4,100 ฮะ ขออนุญาตเรียกว่ายังไม่ไปไหนเลยดีกว่าครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว หมดแล้วครับ มาวันนี้ขึ้นยากขึ้นเย็นนะแต่ดีครับชอบครับ มันต้องมีจังหวะเสียวจังหวะลุ้นแบบนี้แหละจะดีใจทั้งคลิปก็ไม่ได้ครับ มา ยาวๆครับคืนทุนอย่างเดียวเลยครับโอ้โหซื้อมา2รอบ3รอบมาคืนทุนอย่างเดียวเก็บแมวมา3ตัวครับเก็บตัวคูณมาก่อนเลยครับไม่แน่เวลาแตกมันจะได้ยับยับไปครับยับแม่ยับครับ 2,400 ดอกนี้ครับเป็นไงนะฮะ โอเค เปิดมาได้ดีครับโอเคเลยนะเทียบที่เหลือนี่ แตกสักหมุนละพัน นะฮะก็ได้เลย ขอให้มีโอกาสได้เดินไปที่อื่นเลยครับ <laughs> จะตกอยู่แค่นี้ไม่ได้นะฮะโอ้ ฉุดกระชากลากถูนะเอาบอกจริงนะถ้าโอ้โห คนอื่นเล่นนี่ถ้าเกิดเผลอๆนี่แบบใจลงใจร้อนนะหยุดเล่นแล้วนะครับผม นี่ดีนะเรานี่สุดครับใส่สุดครับผม มาครับเก็บมาอีก2ตัวครับเป็นคูณ14ไปแล้วครับ หมุนมาดอกนี้เก็บมาอีก1ตัวเป็นคูณ16ครับแต่ยังไม่เข้าเพลานะยังไม่มีหมา เป็นคูณ18แล้วครับแต่ยังเงียบเชียบอยู่ครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับคูณ22ไปครับ528ครับแล้วก็เข้ามาอีก528เช่นเดิมเช่นเคยครับเข้ามาอีก2,112ครับผมแล้วตอนนี้ขอหนักๆเลยครับ2,700ครับกำลังเก็บคืนมาแล้วเพื่อนๆครับได้มาอีก528ครับหล่นลงมาดอกนี้ครับเข้าอีกแล้วครับ396แล้ววายเข้าดอกนี้ครับจังๆครับอีก660หล่นลงมาครับยังเข้าอีกครับคอมโบเรื่อยๆครับผม132ฮะยังไม่เก็บดอกนิดๆหน่อยๆฮะ66หมดกันแล้วนะครับผมโอ้ตอนนี้นี่โอเคครับ เหมือนเดินมาที่จุดเริ่มต้นเลยแล้วครับแล้วเหลืออีก4หมุนครับจังหวะต่อไปนะฮะคือกำไรล้วนๆนะครับต้องมาดูว่าได้กันเยอะหรือเปล่าครับนี่ครับ 3,200 มาแล้วนะครับผม โอ้โหแล้วเหลือ3หมุนมาขออีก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  ขออีก 8,000 นี่มันจะเยอะไปไหมนะ มาดูนะครับโอ้โหแล้วเรียงมาดอกนี้ครับหนักๆเน้นๆแน่นอนครับผมเอาก็นึกว่าจะเยอะ360แต่อันนี้ครับมาละ900ครับหล่นลงมาอีกครับได้มาอีก180ครับหล่นลงมาอีกครับได้มาอีก360ครับยังไม่มีจังหวะนี้นะครับโอ้โห 3,200 ครับโอ้โหแล้วหล่นลงมา เฮ้อโอเคตอนนี้ค่าวิน 17,000 ครับคุ้มๆนะครับแล้วก็ wallet 18,000 ครับโอเคเลยตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะ ในที่สุดก็ได้เดินออกจากจุดเริ่มต้นสักทีครับแล้วเก็บมาดอกนี้ครับ 4,200 ครับโอ้ แล้วเข้าปั้นเข้าอีกดอกนี้ครับ 3,800 ครับยังเข้าอีกต่อเนื่องครับอีก 1,100 ครับโอ้โหแล้วยังไม่หยุดเข้าครับอีก384ครับแล้วหมดแล้วครับผมแล้วเหลืออีก1หมุนสุดท้ายนะครับโอ้จังหวะนี้นี่น่าจะหมดแล้วนะครับโอเคเฮียขออนุญาตนะครับโอ้โห ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะช่องเฮียด้วยแล้วกันนะอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับโอ้ตอนนี้หมุนสปินสุดท้ายไปหมดแล้วนะครับวันนี้นี่เรียกว่าสนุกเหลือเกินนะฮะช่วงแรกหน้าซีดช่วงหลังนี่หน้าแบบหน้าบานเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับวันนี้เฮียเล้งขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม